ในช่วงสูงสุดของสงครามเย็น ชาวยุโรปทั้งตะวันออกและตะวันตก เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด พวกเขาตกอยู่ท่ามกลางการแข่งขันด้านอาวุธ ในขณะที่ความทรงจำของสงครามในทวีปยังคงสดใหม่และยากจะลืม ฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรตระหนักถึงบทบาทของตนในฐานะผู้นำโดยพฤตินัยของฝ่ายยุโรปที่ยังคงพึ่งพาได้ และเข้าใจว่าหากความขัดแย้งปะทุขึ้นระหว่างสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกา และยุโรป ทั้งสองประเทศจะเป็นผู้ที่นำการโจมตีทางตะวันออกสู่กรุงมอสโก หรืออย่างน้อยก็จนกว่าจะถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธ ICBM ก่อน เพื่อจุดประสงค์ดังกล่าว พวกเขาต้องการเครื่องบินโจมตีที่ทำได้มากกว่า และดีกว่าเครื่องบินขับไล่ยุคแรกๆ ที่มีปีกบอบบาง พวกเขาต้องการเครื่องบินสมัยใหม่ที่สามารถต่อสู้กับเครื่องบินที่ดีที่สุดและเอาชนะได้ ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะมาเจาะลึกถึง SEPECAT Jaguar เราจะสำรวจนวัตกรรมและกระบวนการที่นำไปสู่การสร้างและความสามารถของมัน SEPECAT Jaguar ซึ่งเป็นเครื่องบินที่น่าเกรงขามที่สามารถติดตั้งอาวุธที่ดีที่สุดในช่วงทศวรรษ 1960 มันไม่ได้ทำให้การทำสงครามกับโซเวียตเป็นเรื่องง่าย เพราะไม่มีอะไรทำได้แบบนั้น แต่การมีเครื่องบินนี้อาจทำให้มอสโกต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการต่อสู้มากขึ้น เทคโนโลยีมีแนวโน้มที่จะพัฒนาแบบก้าวกระโดด มักจะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว จนผู้เชี่ยวชาญในการตัดสินใจยังแทบจะตามไม่ทัน ในช่วงปีแรกๆของสงครามเย็น สิ่งนี้เป็นจริงมากกว่าที่เคยเป็นมา ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2 โลกกำลังเผชิญกับการพัฒนาทางเทคโนโลยีหลายอย่างในหลายทิศทางพร้อมกัน จนรัฐบาลระดับสูงสุดของโลกแทบจะไม่สามารถทำความเข้าใจแนวโน้มที่เห็นได้สำหรับงานที่มีความรับผิดชอบสูง เช่น การเตรียมคลังอาวุธทางทหารของประเทศสำหรับสงครามที่อาจเป็นหายนะ ความลังเลที่ไม่แน่นอนประเภทนี้อาจเป็นปัญหาใหญ่ หากเลือกเส้นทางที่ถูกต้องข้างหน้าก็ถือว่าดี แต่การพยายามทำอะไรบางอย่าง แม้จะเป็นเส้นทางที่ผิดก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย การคาดคะเนที่รีบร้อนนี้ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษ ดังเคิล แซนดิส ได้ออกรายงาน White Paper ในปี 1957 ซึ่งเขาได้ตั้งสมมุติฐานที่ถ้าพิสูจน์ว่าเป็นจริง จะทำให้โลกการป้องกันประเทศต้องพลิกผัน เขาประกาศว่ายุคของเครื่องบินรบที่มีคนขับจบลงแล้ว ลืมเครื่องบินเจ็ต ลืมเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ไปได้เลย ตอนนี้ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับขีปนาวุธนำวิถีเป็นหลัก ในช่วงที่แซนเดสดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและการบิน เขาได้ตัดงบประมาณและยกเลิกโครงการเครื่องบินของอังกฤษที่กำลังพัฒนาอยู่มากมาย สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่านี่ไม่ใช่แนวคิดที่ไม่ธรรมดาในยุคนั้น สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตก็ใช้วิธีการเดียวกันกับเทคโนโลยีขีปนาวุธของตน แต่มันก็ยังคงมีข้อบกพร่องที่สำคัญ นั่นคือแซนดี้คิดผิด ในช่วงหลายปีต่อมา การบินของอังกฤษต้องรับผลกรรมจากการประเมินที่ผิดพลาดของเขา ตอนนี้พวกเขากำลังเร่งรีบเพื่อตามให้ทัน หลังจากที่หยุดพักจากการแข่งขันอาวุธที่สำคัญนี้ไปหลายปี เมื่อมีข้อเสนอใหม่เกิดขึ้นในช่วงที่แซนดี้หมดอำนาจ พวกเขาก็ยังคงลังเล ราวกับว่าข้อเสนอเหล่านั้นถูกเขียนขึ้นเพื่อที่จะถูกยกเลิก ยกเว้นข้อเสนอเดียว นั่นคือข้อเสนอในปี 1962 ที่จะออกแบบ Air Staff Target 362 ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกเจ็ตขั้นสูง ที่สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีทางยุทธวิธีเบา ในบทบาทการโจมตีทางอากาศสู่พื้นดิน ในช่วงแรกการออกแบบนั้นเรียบง่าย มีชื่อว่า P45 มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเครื่องยนต์คู่ Rolls-Royce RB172 ที่จะขับเคลื่อนให้มีความเร็วสูงสุด 1.7 มัค ซึ่งถือว่าเร็วมากในเวลานั้น แต่ก็ยังน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์หลายคนในยุคนั้น เชื่อว่าจะเป็นความเร็วสูงสุดสำหรับเครื่องบินในอนาคต แต่ถึงแม้รายละเอียดเกี่ยวกับส่วนประกอบอื่นๆของเครื่องบินจะยังไม่ครบถ้วน มันก็น่าสนใจมากพอที่จะทำให้วงการการบินและอวกาศของฝรั่งเศสเกิดความสนใจและสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในช่วงเวลานี้ฝรั่งเศสกำลังมองหาเครื่องบินฝึกเจ็ตขั้นสูงลำใหม่ของตนเองเช่นกัน ซึ่งมีความสามารถในการโจมตีทางอากาศ โดยหวังว่าจะมาแทนที่เครื่องบินอย่าง F-84F และ F-100 Super Sabre และยิ่งฝรั่งเศสกับอังกฤษได้พูดคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับความหวังของตนสำหรับเครื่องบินของแต่ละประเทศ พวกเขาก็ตระหนักว่าทั้งสองกำลังมองหาสิ่งเดียวกัน ในไม่ช้าทั้งสองประเทศก็ตกลงที่จะร่วมมือกันสร้างเครื่องบินเจ็ตด้วยเหตุผลหลายประการ เช่น การเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูต การรวมเศรษฐกิจของอังกฤษที่อยู่ฝั่งตะวันตกเข้ากับยุโรปภาคพื้นทวีปได้ดีขึ้น การแบ่งต้นทุน และอาจถึงขั้นได้รับมาตรฐานสำหรับเครื่องบินโจมตีของนาโต ในช่วงแรกเมื่อมีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสในปี 1965 ดูเหมือนว่าพวกเขาจะผลิตเครื่องบินรบสองลำ คือเครื่องบินฝึกและเครื่องบินโจมตีเบา และเครื่องบินโจมตีโดยเฉพาะที่ใช้การออกแบบปีกแบบปรับได้ Swing Wing ภายใน1ปี บริษัท Breguet ของฝรั่งเศสและ British Aircraft Corporation ก็ได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้น โดยใช้ชื่อย่อภาษาฝรั่งเศสว่า SEPECAT เครื่องบินของพวกเขาจะประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญบางอย่าง ได้แก่ ระบบฐานล้อที่ออกแบบใหม่โดยฝรั่งเศส รูปแบบปีกขั้นสูง และอุปกรณ์ยกตัวของอังกฤษ และโครงร่างพื้นฐานของการออกแบบที่ถูกยกเลิกของฝรั่งเศสที่เรียกว่า BR-21 สายการผลิตจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน ระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส โดยอังกฤษจะผลิตเครื่องบินรุ่นโจมตีทางยุทธวิธีขั้นสูงกว่า และฝรั่งเศสจะรับผิดชอบเครื่องบินฝึก แต่ถึงแม้ทั้งหมดนี้จะฟังดูดีในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เครื่องบินรุ่นโจมตีต้องการอุปกรณ์เสริมและระบบต่างๆมากกว่าเครื่องบินฝึก จนกระทั่งการออกแบบของฝรั่งเศสที่ใช้เป็นพื้นฐานต้องถูกปรับปรุงอย่างมากเมื่อการผลิตเริ่มต้นขึ้น มันถูกทำให้เป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ได้รับการปรับปรุงระบบการบินและระบบนำทางใหม่ ติดตั้งเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และหน้าจอแสดงผลแผนที่เคลื่อนที่ Moving Map Display ในขณะที่ภายนอกลำตัวเครื่องบินถูกออกแบบใหม่ ห้องนักบินถูกย้ายตำแหน่ง ปีกบางลง และติดตั้งเครื่องยนต์ที่มีการสันดาปครั้งที่ 2 Afterburning Engines เมื่อเวลาผ่านไป การออกแบบของฝรั่งเศสและอังกฤษก็แตกต่างกันออกไป และเมื่อบริษัทเบรเกตของฝรั่งเศส ถูกบริษัทดัสโซ ซึ่งเป็นบริษัทการบินและอวกาศขนาดใหญ่กว่าเข้าครอบครอง การออกแบบของพวกเขาก็ถูกเปลี่ยนด้วย ฝรั่งเศสยกเลิกเครื่องบินขับไล่ปีกแบบปรับได้ลำที่ 2 เนื่องจากค่าใช้จ่ายทำให้ทั้งสองประเทศขาดเครื่องบินโจมตีโดยเฉพาะ แต่เยอรมนีตะวันตก ซึ่งคอยจับตาดูโครงการนี้อยู่กำลังพิจารณาที่จะเข้าร่วม และแม้กระทั่งสั่งซื้อเครื่องบินจำนวนหนึ่ง ในที่สุดปัจจัยทั้งหมดนี้ก็เพียงพอที่จะผลักดันโครงการ SEPECAT ให้กลายเป็นเครื่องบินโจมตีเป็นหลัก ไม่ใช่เครื่องบินฝึก และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เริ่มลงหลักปักฐานกับการออกแบบขั้นสุดท้ายที่เรียกว่า Jaguar มันจะเข้ามาแทนที่เครื่องบิน F-4 Phantoms ของอังกฤษ ในฐานะเครื่องบินสนับสนุนระยะใกล้ และเครื่องบินโจมตีทางยุทธวิธี และแทนที่เครื่องบิน A Panda 4 ของฝรั่งเศส ในขณะที่เครื่องบินรุ่นอื่นๆ อย่าง Alpha Jets จะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างในฐานะเครื่องบินฝึก เครื่องต้นแบบลำแรกของ Jaguar บินขึ้นในเดือนกันยายน 1968 มันข้ามกำแพงเสียงได้ในการบินครั้งที่ 2 และในปี 1969 เครื่องต้นแบบ 3 ลำได้เปิดตัวที่งานปารีสแอร์โชว์แม้จะมีปัญหา แต่อังกฤษและฝรั่งเศสก็สามารถตกลงกันได้ในที่สุด ว่าพวกเขาต้องการให้เครื่องบินของพวกเขาเป็นแบบไหน การออกแบบสายการผลิตของ SEPECAT Jaguar มีความยาวรวม 16.8 เมตร จากปลายถึงหางในการกำหนดค่าที่นั่งนักบินเดี่ยว แม้ว่าบางรุ่นจะมีห้องสำหรับที่นั่งที่ 2 ก็ตาม ที่ความสูงเพียง 5 เมตรที่ปลายหาง และความกว้างปีกที่ต่ำกว่า 9 เมตร มันมีรูปร่างที่ต่ำและบางผิดปกติสำหรับเครื่องบินในยุคนั้น โดยการออกแบบที่เรียวเล็ก และเกือบจะเหมือนลูกดอก ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อการบินที่รวดเร็วและแม่นยำเหนือเป้าหมาย เครื่องบินมีน้ำหนักเปล่า 7,000 กิโลกรัม ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่ Rolls-Royce ที่ผลิตขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าบทบาทหลักจะเป็นเครื่องบินสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้และเครื่องบินโจมตี ซึ่งการออกแบบร่วมสมัยอย่าง A-10 Warthog หรือ Su-25 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบินต่ำและช้าเพื่อทำลายเป้าหมายให้ได้มากที่สุด แต่ Jaguar ถูกออกแบบมาให้ใช้เส้นทางอื่นเพื่อโจมตีด้วยอาวุธหนักที่ความเร็วสูง เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ 1,350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสูงกว่าความเร็วเสียงอย่างมาก ที่ระดับความสูงมันสามารถทำความเร็วได้ 1.6 มัคหรือ 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันมีความสามารถในการบินช้าเมื่อจำเป็น ด้วยความเร็วลงจอดเพียง 213 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันสามารถระดมยิงได้อย่างรุนแรงก่อนที่จะเชิดหัวเครื่องบิน เร่งเครื่องยนต์ และกลับสู่ความเร็วเหนือเสียงได้อย่างรวดเร็ว Jaguar มีพิสัยทำการที่น่าเชื่อถือสำหรับเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่ 850 กิโลเมตร หากบินสูงเป็นส่วนใหญ่ หรือ 575 กิโลเมตร หากบินต่ำติดพื้นดิน ตัวเลขเหล่านี้จะดีขึ้นมาก หากสามารถเพิ่มถังเชื้อเพลิงภายนอกได้ เครื่องบินมีเพดานบินสูงสุด 14,000 เมตร และสามารถไต่ระดับขึ้นไปได้ประมาณ 9,000 เมตร ในเวลาเพียง 90 วินาที และตามที่คาดไว้สำหรับชุดเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเช่นนี้ มันยังสามารถบินขึ้นด้วยรันเวย์เพียง 580 เมตร และต้องการพื้นที่ลงจอดน้อยกว่านั้น ทำให้เหมาะสำหรับการปฏิบัติการจากสนามบินแนวหน้า และในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ถึงแม้จะไม่น่าแปลกใจที่เครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน สามารถบรรทุกอาวุธที่จำเป็นในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ นอกเหนือจากปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตร 2 กระบอก ที่สามารถยิงกระสุนได้ 150 นัดต่อกระบอก Jaguar ยังติดตั้งจุดติดตั้ง hardpoint 7 จุด ปีกละ 3 จุด และ 1 จุดบนเส้นกึ่งกลาง ซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเราพิจารณาว่าปีกของมันแคบแค่ไหน บนจุดติดตั้งเหล่านั้น มันสามารถบรรทุกจรวดได้สูงสุด 8 pod แต่ละ pod บรรจุจรวด 68 มิลลิเมตร 18 ลูก อีกทางเลือกหนึ่งคือ Jaguar สามารถบรรทุกขีปนาวุธไซด์ไวเดอร์ 2 ลูก บนเสาติดอาวุธเหนือปีกตามปกติ หรืออาวุธอื่นๆ รวมกันได้ 4,500 กิโลกรัม ตั้งแต่ขีปนาวุธต่อต้านเรือ ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ ไปจนถึงระเบิดที่ไม่นำวิถี หรือระเบิดที่มีความแม่นยำ ไปจนถึง pod ลาดตระเวน ถังเชื้อเพลิงเสริม หรือหัวรบนิวเคลียร์ ในด้านระบบการบิน Jaguar ถือว่าล้ำสมัยสำหรับยุคนั้น โดยรุ่นแรกๆ มีระบบโจมตีด้วยไจโรสโคปคู่ ซึ่งในที่สุดก็ถูกแทนที่ด้วยระบบนำทางแบบเฉื่อย Inertial Navigation Systems และจอแสดงผลบนกระจกหน้า แม้จะประสบปัญหาด้านความน่าเชื่อถือ Jaguar ก็มีระบบกำหนดเป้าหมายด้วยเลเซอร์ ซึ่งเป็นการปรับปรุงที่สำคัญจากระบบที่มีอยู่ในเครื่องบินคู่แข่ง เมื่อเวลาผ่านไป เครื่องบินได้รับการปรับปรุงด้วยระบบเรดาร์ที่ดีขึ้น GPS และระบบนำทางอ้างอิงภูมิประเทศ รวมถึงลิงก์ข้อมูลและความเข้ากันได้กับแว่นมองกลางคืน แม้ว่า Jaguar รุ่นพื้นฐานจะไม่สามารถตามทันเครื่องบินสมัยใหม่ในปัจจุบันได้ แต่ก็เป็นก้าวที่มีคุณค่าในการเอาชนะกองทัพอากาศของสหภาพโซเวียต และพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถก้าวทันโลกของการสงครามทางอากาศที่กำลังพัฒนาได้อย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้มันยังถูกออกแบบมาให้บำรุงรักษาได้ง่ายในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย โดยทีมซ่อมบำรุงไม่จำเป็นต้องใช้บันไดเพื่อเข้าถึงจุดส่วนใหญ่บนเครื่องบิน และเป็นที่รู้จักในด้านการควบคุมและการแสดงท่าทางผาดโผนโดยนักบิน ฐานล้อที่ทนทานของมันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบการออกแบบที่น่าสนใจที่สุดของมัน ระบบฐานล้อจมูกจะหดตัวโดยการเคลื่อนที่ไปข้างหลัง แต่ฐานล้อหลักจะหดตัวโดยการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คล้ายกับการบีบเข้าหากันที่ศูนย์กลางของเครื่องบิน ฝรั่งเศสได้รับ Jaguar A จำนวน 160 ลำ ขณะที่อังกฤษได้รับ Jaguar S จำนวน 165 ลำ โดยทั้งรุ่น A และ S เป็นรุ่นที่นั่งเดี่ยวของแต่ละประเทศ ทั้งสองรุ่นถูกสร้างขึ้นสำหรับบทบาทการโจมตีทางยุทธวิธีในทุกสภาพอากาศ และการโจมตีภาคพื้นดิน โดยมีความแตกต่างเล็กน้อยในระบบการบิน อังกฤษซื้อ Jaguar B จำนวน 38 ลำ ขณะที่ฝรั่งเศสซื้อ 40 ลำ ซึ่งเป็นรุ่นฝึก 2 ที่นั่ง แม้ว่ารุ่นของอังกฤษจะติดตั้งมาเพื่อทำหน้าที่โจมตีรองได้หากจำเป็น ฝรั่งเศสยังทำงานอย่างหนักเพื่อผลิต Jaguar M ซึ่งเป็นรุ่นที่สามารถใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ และถึงแม้ว่ารุ่น M จะถูกยกเลิกในที่สุดเพื่อสนับสนุนเครื่องบินดัตซอ แต่การเคลื่อนไหวนี้ได้รับการพิจารณาว่าเป็นความผิดพลาดของฝรั่งเศสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประเทศอื่นๆ อีกหลายประเทศขอและได้รับอนุญาตให้ส่งออก Jaguar ไปยังประเทศของตนเองอินเดียได้รับ 35 ลำ ในขณะที่อีก 101 ลำ ถูกสร้างขึ้นที่นั่น โดยบริษัทการบินและอวกาศของอินเดีย โดยใช้ข้อกำหนดของ SEPECAT ซึ่งรวมถึง 12 ลำ ที่ใช้เป็นเครื่องบินโจมตีทางทะเล โอมานได้รับ 24 ลำ ไนจีเรียได้รับ 18 ลำ และเอกวาดอร์ได้รับ 12 ลำ โดยรวมแล้ว Jaguar จำนวน 543 ลำ จะถูกสร้างขึ้น ซึ่งรวมถึงเครื่องต้นแบบทั้งหมด รุ่นที่ผลิต รุ่นที่แตกต่างกัน และเครื่องบินส่งออก ซึ่งไม่ได้เทียบเท่ากับ A-10 หรือ Su-25 ในแง่ของการแพร่หลาย แต่ก็ยังคงตอกย้ำสถานะของมันในฐานะผู้เล่นหลักในสมดุลอำนาจทั่วโลก Jaguar ได้เข้าประจำการครั้งแรกในปี 1973 และในไม่ช้าก็ถูกนำไปใช้ในการแทรกแซงทางทหารของฝรั่งเศสในแอฟริกา ซึ่งได้รับการชื่นชมในทันทีสำหรับความทนทานและความง่ายในการบำรุงรักษาในสนามรบ Jaguar ได้ถูกนำไปใช้จากลานบินที่ขรุขระในสิ่งที่ต่อมาจะเรียกว่า Jaguar Diplomacy หรือการทูตด้วย Jaguar Jaguar ได้ทำการรบครั้งแรกในการโจมตีโพลิซาริโอฟรอนต์ซึ่งเป็นกลุ่มชาตินิยมกบฏจากเวสเทิร์นซาฮาราซึ่งในขณะนั้นกำลังปฏิบัติการอยู่ในประเทศมอริเตเนีย Jaguar เป็นเครื่องบินหลักในการโจมตีด้วยระเบิดนาปาล์มใส่ตำแหน่งของโพลิซาริโอทำให้เส้นทางรถไฟที่ใช้ขนส่งแร่เหล็กกลับมาใช้งานได้ ในการปฏิบัติงานในแอฟริกา Jaguar ได้รับการพ่นสีลายพรางที่เรียกว่าทรายและช็อกโกแลต ซึ่งจะกลายเป็นที่รู้จักกันดีในปี 1978 1983 และ 1986 ในการโจมตีในปี 1986 Jaguar ได้ทำให้สนามบินของลิเบียเป็นหลุมเป็นบ่อ และอีกหนึ่งปีต่อมา พวกเขาก็ทำเช่นเดียวกันกับสถานีเรดาร์ของลิเบีย ในการปฏิบัติการทั้งหมดนี้ มี Jaguar ถูกยิงตกเพียง2ลำ และสูญเสียนักบินเพียงคนเดียว ในช่วงหลายปีต่อมา ฝรั่งเศสจะใช้ Jaguar ในสงครามอ่าวครั้งแรก ซึ่งกองกำลังเครื่องบิน 28 ลำ ได้ทำการบินมากกว่า 600 เที่ยวบิน เพื่อโจมตีเรือ ยานเกราะ และฐานปล่อยขีปนาวุธของอิรัก สำหรับ 600 เที่ยวบินนั้น ฝรั่งเศสต้องจ่ายด้วยความเสียหายของ Jaguar 1 ลำ ซึ่งสามารถกลับไปที่ฐานได้อย่างปลอดภัย และได้รับการซ่อมแซม เนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับระบบนำทางของ Jaguar ในช่วงเวลานี้ พวกเขาจึงต้องมีเครื่องบินมิลาดคอยคุ้มกันในช่วงต้นของความขัดแย้ง แต่สงครามอ่าวกลายเป็นโอกาสที่ดีในการปรับปรุง Jaguar ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงอยู่แล้ว อังกฤษจะส่ง Jaguar ของตนเองในช่วงสงครามอ่าว โดยใช้พวกมันเพื่อทำการโจมตีเป้าหมายเฉพาะ เพื่อสร้างภาพลวงตาว่ากำลังจะมีการบุกโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกครั้งใหญ่ เมื่อพูดถึงอังกฤษ Jaguar จะเข้ามาแทนที่ S4 Phantom ในช่วงกลางทศวรรษ 1970 และถึงแม้จะมีการร้องเรียนจากนักบินว่า Jaguar มีขนาดเล็กกว่าเครื่องบินรุ่นก่อน และไม่สามารถบรรทุกระเบิดได้มากเท่า Jaguar ก็พิสูจน์แล้วว่ายอดเยี่ยมในการบินระดับต่ำและในการปฏิบัติการจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และโดยรวมแล้วมันแม่นยำกว่าและอันตรายต่อนักบินน้อยกว่าแฟนทอมมาก เครื่องบินของอังกฤษหลายลำยังคงอยู่ในสภาพพร้อมรบนิวเคลียร์ในยุโรปกลาง โดยจ้องมองไปทางตะวันออกสู่กรุงมอสโก Jaguar สร้างความประทับใจให้กับอังกฤษมาก จนแผนการที่จะลดการใช้งานในทศวรรษ 1990 ถูกยกเลิก และกองทัพอากาศอังกฤษได้ลงทุนอย่างมากในการอัปเกรดเครื่องบิน และทำให้มันทันสมัยอยู่เสมอ เครื่องบินได้รับทุกอย่างตั้งแต่ระบบนำทางและโจมตีใหม่ เช่นโปรแกรมวางแผนภารกิจด้วยคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงระบบเล็งเป้าหมายที่ติดหมวกนักบิน ทำให้นักบินของกองทัพอากาศอังกฤษชื่นชอบมันอย่างมาก Jaguar ในเอกวาดอร์มีบทบาทสำคัญในการประทะกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเปรู ไนจีเรียมี Jaguar 18 ลำ และหวังที่จะซื้อเพิ่ม แม้ว่าในที่สุด Jaguar จะมีราคาแพงเกินไปสำหรับประเทศที่กำลังประสบปัญหาในเวลานั้น และในโอมาน ฝูงบินขนาดเล็ก1ฝูงบินทำหน้าที่ป้องกันภัยทางอากาศสำหรับประเทศ แทนที่จะเป็นความรับผิดชอบในการโจมตีภาคพื้นดิน โดยทั่วไปแล้วโอมานไม่ค่อยทำสงครามมากนัก สุดท้ายนี้ยังมีคำถามเกี่ยวกับอินเดีย ซึ่ง Jaguar ได้รับใช้อย่างภาคภูมิใจมานานหลายทศวรรษ อินเดียเป็นลูกค้าส่งออกเพียงรายเดียวที่ผลิต Jaguar ของตนเองในประเทศ โดยเครื่องบินเหล่านั้นได้เข้าประจำการในปี 1985 พวกเขาได้ปฏิบัติการสั้นๆในศรีลังกาในปี 1987 ส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินลาดตระเวน และพวกเขาได้รับการเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นกับปากีสถาน ด้วยระบบอาวุธ ระบบการบิน และระบบนำทางที่ได้รับอัปเกรดเมื่อเวลาผ่านไป ในสงครามคาร์กิลในปี 1999 อินเดียได้ทิ้งระเบิดลึกเข้าไปในดินแดนปากีสถาน และ Jaguar ของอินเดียยังถูกเก็บไว้ใช้งาน เพราะเป็นหนึ่งในไม่กี่เครื่องบินของอินเดียที่สามารถทำหน้าที่โจมตีด้วยนิวเคลียร์ได้หากจำเป็น ในฝรั่งเศส Jaguar จะถูกปลดประจำการจากบทบาทพร้อมรบนิวเคลียร์ในปี 1901 โดยถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินมิลาด 2000 Jaguar จะถูกปลดประจำการโดยกองทัพฝรั่งเศสอย่างสมบูรณ์ในปี 2001 ในสหราชอาณาจักร Jaguar จะยังคงใช้งานได้จนถึงปี 2007 และแม้ว่าถึงเวลาต้องปลดประจำการแล้ว ก็ยังมีการคัดค้านอย่างรุนแรงจากนักบินและสาธารณชนชาวอังกฤษ ในโอมาน Jaguar จะไม่ถูกปลดประจำการอย่างสมบูรณ์จนถึงปี 2014 และในอินเดีย Jaguar ยังคงประจำการอยู่ในปัจจุบัน โดยรวมแล้วเป็นเรื่องยากที่จะระบุถึงมรดกของ SEPECAT Jaguar ได้อย่างแท้จริง เพียงเพราะมันไม่เคยได้ทำการรบขนาดใหญ่ในระดับเดียวกับเครื่องบินโจมตีที่มีชื่อเสียงอื่นๆทั่วโลก แม้ว่า Jaguar จะมีความสำคัญในการรักษาสถานการณ์สงครามเย็นสำหรับอังกฤษ ฝรั่งเศส และอินเดีย แต่ก็ทำหน้าที่ในช่วงเวลาที่ประเทศเหล่านั้นไม่ได้มีภารกิจทางทหารที่สำคัญในต่างประเทศ และไม่ถูกคุกคามจากความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นต่ออำนาจอธิปไตยของตนเอง ในความขัดแย้งที่ Jaguar ได้รับใช้ มันทำหน้าที่ได้ดีมาก และเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ได้รับมอบหมายให้บินมัน แต่สำหรับคำถามว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนในภารกิจที่เครื่องบินที่เทียบเคียงได้ในยุคเดียวกันทำไว้ เราจะไม่มีวันรู้ได้เลย